หลวงพ่อครับ หลวงพ่อครับ โอ้ย มีเรื่องด่วนครับหลวงพ่อ
ยันแดงเกเร
พ่อใหญ่ถูกดึงวิญญาณเข้าไปในยันเนี่ยครับหลวงพ่อ
ช่วยด้วย
หลวงพ่อช่วยพ่อของหนูด้วยนะคะ
พ่อใหญ่
จงเพื่อน พวกมันมาแล้ว
กูจะมาวิญญาณให้สอน
ละครไมโครโฟนม่วนป่วนรักดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
เร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่